สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้เอาไว้ออกนอกพื้นที่นะ อันนี้ร้าน อันบักม่วงขาประจำอ่ะอยู่หน้าเทรวิทย์นะคะ จะมาซื้อประจำเดี๋ยวมื้อนี้อาอ้อยจะมาซื้อ กล้วยทอด มันทอด ไข่เต่าค่ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่
ครับผม
ขอถ่ายหน่อยนะคะ ลองโทรศัพท์ค่ะเสียงมันเบาค่ะ
ครับ ครับ
น่ากินมากเลยนะคะ <laughs> อันนี้น้ำดื่มขาประจำนะคะ ซื้อมันหน่อย กล้วยสามชิ้น
พี่จับให้หนูหน่อย เอาจับมาใส่
เรื่อง
อะไรนะพี่
มันปิ้งเหรอ
เอาเอามันปิ้ง
มันปิ้ง
แล้วก็
ไส้เผือกหรือไส้กล้วย
ไส้เผือก
ของหัวหน้าเนี่ย มันหรืออะไร
มัน
เออ
ไส้มันหรือไส้เผือกจะกินไส้เผือก
เออ ก็เอาเผือกให้แก
กี่อัน
เอาอันหนึ่ง
ไส้เผือกอันหนึ่ง
แล้วก็กล้วย
กล้วยสิบบาท
สิบบาท
กล้วย
ขาประจำ
บาท
นะพี่น้อง กล้วยปิ้งนะคะ
ยี่สิบสองเป็นสิบสี่เป็นสิบหก
กล้วยปิ้ง มันปิ้งนะคะ
อะไร
พี่น้องกล้วยปิ้งนะคะ
มองไม่เห็นหรอก